ใหม่เมื่อกี้ อันนี้คืออุปกรณ์กีฬาชนิดไหนนะ อันนี้คืออะไรนะ
ลูกบาสค่ะ
อ่าลูกบาสภาษาจีนว่ายังไงดอกลูกบาสหรือบาสเกตบอลอ้าวปากกาครูเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย ภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับ
ล้านคิ้วค่ะ
篮球对非常好篮球แปลว่าบาสเกตบอลนะครับบาสเกตบอลบาสเกตบอลตัวนี้ราคากี่หยวนครับ กี่หยวน
ร้อยยี่สิบหยวนค่ะ
อ่า一百二十อุ้ยปากกา一百二十元一百二十元ปากกาเป็นอะไรก็ไม่รู้一百二十元โอเคเราก็ได้แล้วตรงนี้ปุ๊บต่อไปครับเราก็ต้องบอกคำว่าเหรินมินปี้ต่อท้ายด้วยทำไมเราถึงบอกว่าเหรินมินปี้เพราะว่าคำว่าหยวนเนี่ยคำว่าหยวนเนี่ยมันเป็นยังไงครับมันใช้ได้กับหลายสกุลเงินเช่นคำว่ารื่อหยวนรื่อหยวนคือเงินเยนญี่ปุ่นเมหยวนคือสกุลเมหยวนก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นคำว่าหยวนเนี่ยมันใช้ในหลายสกุลเงินเราก็เลยเอาคำว่าเหรียญมินปี้เนี่ยมาบอกนะว่ามันเป็นหยวนของเหรียญมินปี้นะไม่ใช่หยวนของประเทศอื่นนะนะครับโอเคต่อไปครับคำว่าประมาณก็เมื่อเมื่อกี้เรารู้แล้วเป็นค่าเงินของจีนคือ一百二十元ใช่ไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบหยวนเรารู้แล้วว่าเป็น一百二十元ทีนี้เราอยากรู้เป็นสกุลเงินอีกสกุลหนึ่งซึ่งในที่นี้ครูกำหนดให้เป็นสกุลเงินไทยสกุลเงินไทยเรากำหนดไว้ว่าอัตรามันเท่าไหร่นะลูกอัตราสกุลเงินไทยอัตราเท่าไหร่นะ
หนึ่งต่อห้าค่ะ
ต่อ ห้าใช่ไหมครับหนึ่งต่อห้าหนึ่งหยวนเท่ากับห้าบาทใช่ไหมครับหนึ่งหยวนเท่ากับห้าบาทเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาอะไรครับหนึ่งร้อยยี่สิบไปคูณห้าใช่ไหมครับหรือเราขี้เกียจเราก็เอาศูนย์ออกก่อนแล้วก็เอาสิบสองคูณห้าเลยสิบสองห้าเป็นเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
หกสิบใช่ไหมครับสิบสองห้าเป็นหกสิบอ่าสิบสองห้าเป็นหกสิบส่วนเลขศูนย์ที่ยังไม่เอามาใส่ก็มาใส่ให้มันเท่าไหร่ครับทีนี้ก็เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
หกร้อยค่ะ
กี่บาทครับอ่าถูกต้องริ้วไปแล้วก็คำตอบได้แล้วก็คือริ้วไปคือหกร้อยบาทอ่าได้แล้วต่อไปเราเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเราตรงนี้ผ่านเลยละกันตรงนี้เราได้ข้อมูลจากเมื่อสักครู่แล้วเราลองเอาข้อมูลที่เรามีมาทำเป็นประโยคมาสร้างเป็นประโยคบนบทสนทนาสิคำศัพท์ที่เราได้เมื่อสักครู่ก็คือลูกบาสใช่ไหมครับหลานเฉวราคาเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหยวน一百二十元ประมาณราคาเท่าไหร่นะลูก大约กี่บาทครับ
หกร้อยบาทค่ะ
หกร้อยบาทอ่า เดี๋ยวป่ายไทชูนะครับทีนี้เรามาแปลเป็นประโยคสิ ทำเป็นประโยคเป็น A กับ B A กับ B อยากถามข้อมูลเกี่ยวกับถ้าเขาอยากซื้อลูกบาสอะไรประมาณนี้ A ถามว่า这个篮球多少钱这个篮球多少钱这个แปลว่าอะไรครับ这个แปลว่า อันนี้อันนี้ 篮球ก็คืออะไรครับ ลูกบาสหรือบาสเกตบอลนั่นเองตัวเฉาเฉียนแปลว่าอะไรครับ ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม อ่า ราคาเท่าไหร่ครับ กี่หยวนครับ ข้อมูลเขาให้มากี่หยวนครับ
ร้อย
บาสเกตบอล
ร้อยยี่สิบค่ะ
ยี่สิบหยวนค่ะ
อ่าร้อยยี่สิบหยวนเราก็ตอบไปเลยว่าร้อยยี่สิบหยวนใช่ไหมครับก็ตอบว่า一百二十元จากนั้นก็ใส่คำว่าเหรียญหมินปี้เพื่อเน้นย้ำว่าเออมันเป็นหยวนของจีนนะเป็นหยวนของเหรียญหมินปี้สกุลเงินเหรียญหมินปี้นะอ่าต่อไปครับเขาอยากรู้ว่าเออแล้วร้อยยี่สิบหยวนเหรียญหมินปี้เนี่ยเป็นเงินไทยเท่าไหร่เขาก็ถามว่า大约大约คืออะไรลูก ประมาณใช่ไหม อุ้ยปากกาเราซื้อเป็นอะไรเนี่ย 大约是多少泰铢แปลว่าประมาณ ประมาณเท่าไหร่ครับราคากี่บาท อ่าประมาณกี่บาทประมาณกี่บาทเราก็ได้คำตอบแล้วตรงนี้ เราคูณมาแล้ว ประมาณเท่าไหร่ครับ แล้วก็ตอบไปเลยต้าเย่ก็คือประมาณใช่ไหมประมาณเท่าไหร่ครับ
หกร้อยบาทค่ะ
ร้อยบาทอ่า ประมาณหกร้อยบาท เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นการบ้านเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นการบ้าน ดูไว้ก่อนปึ๊บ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 ทำความเข้าใจตรงนี้ มา ทีนี้การบ้านของเราครูก็จะมีสินค้าหลายรายการมาให้พวกเราเลย ตัวแรกคืออะไรครับอ่านออกไหม ตอนนี้อ่านว่า สูเฉียวสูเฉียวคืออะไรลูก สูเฉียวคือ
ลูกบอลค่ะ
อ่าลูกฟุตบอลลูกฟุตบอลก็ได้ สูฉิวอันที่สองครับเป้เป้าคิดว่าคืออะไรครับ เป้แปลว่าหลังเป้าแปลว่ากระเป๋าเป้เป้าน่าจะแปลว่า อะไรลูก
กระเป๋า
กระเป๋าอะไร กระเป๋า
เป๋าสะพาย
พายหลังโอเคกระเป๋าสะพายหลังเนาะโอเคต่อไปครับเชิญซานเชิญซาน เชิญซานคืออะไร ครูน่าจะเคยสอนแล้วนะ shirt เช่น shirt เช่นเสียงคล้ายๆกัน เชิญซานแปลว่าเสื้ออะไรครับ
เสื้อเชิ้ตเหรอคะ
เสื้อ โอเคเสื้อเชิ้ตถูกต้องครับต่อไปครับกังปีกังปีคืออะไรครับ ดินสอหรือปากกา ปากกา钢笔ถ้าเป็นดินสอคืออะไรครับจำได้ไหมเคยเรียนหรือยังถ้าเป็นดินสอก็จะเป็นเชียนปีนะเชียนปีอันนี้ปากกากังปีต่อไปครับคำว่าซื้อเตี่ยนซื้อเตี่ยนเคยเรียนหรือยังตัวนี้แปลว่าอะไรครับถือแปลว่าคำเตี่ยนแปลว่าตำราตำราคำคืออะไรคืออะไรครับพจนานุกรม
ปากกา พจนานุกรม
อ่าพจนานุกรมโอเคสุดท้ายเราเรียนกับหวงเราซื้อได้ยังสุดท้ายเม่าจื่อเม่าจื่อแปลว่าอะไรครับหมวกใช่ไหมครับหมวกอ่าอันนี้ก็คือตัวเลือกที่ครูกำหนดมาให้พวกเราเดี๋ยวจะเป็นการบ้านในวันนี้การบ้านทีนี้การบ้านการบ้านในวันนี้ก็คือให้พวกเราแต่งบทสนทนาให้มีความหมายสมบูรณ์ให้เขียนภาษาจีนแล้วก็พินอินด้วยนะครับจากรูปภาพสินค้าที่กำหนดให้เลือกเลือกทำมาสี่รายการนะครับครูกำหนดให้พวกเรามากี่อันหกอันแต่ว่าทีนี้ให้เราเลือกจากหกอันเนี้ยมาทำแค่สี่อันหรือเราจะหาสินค้าหรือกำหนดราคาจากที่อื่นก็ได้ไม่ว่ากันนะครับก็จากที่อื่นก็ได้มาเขียนลงในตรงนี้สี่ข้อทำมาสี่ข้อนะครับอัตราแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่หนึ่งหยวนต่อห้าบาทโอเคโอเคไหมครับงงไหมตรงนี้ให้เราซื้อทำให้ดูไหมสักข้อหนึ่งทำข้อไหนดีอยากให้เราซื้อซื้ออะไรให้ดู <laughs> เราอยากดูอันไหนข้อไหนครับเป็นตัวอย่าง
ซื้อเสื้อค่ะ
ซื้อเสื้อใช่ไหมตรงนี้เชิญซานเชิญซานใช่ไหมครับแล้วก็这个多少钱คำว่าตรงนี้这个หมายถึงเราจะซื้ออะไรใช่ไหมครับ这个ตรงนี้ตรงช่องว่างนี้ก็คือเติมสิ่งที่เราอยากซื้อไปตรงนี้คือซื้อเสื้อใช่ไหมครับเชิญซานอ่าแล้วก็เขียนคำว่าเชิญซานลงไปเลยเชิญซานอ่าเชิญซานตรงนี้พินอินเราก็เขียนเข้าไปตรงนี้เราซื้อเว้นวรรคไว้น้อยเกินไปเราไปเติมใส่กันแล้วกันเชิญซานได้แล้วได้สินค้าที่เราจะซื้อและเช่นซานเนี่ยมาราคากี่หยวนครับเขากำหนดไว้กี่หยวนนะ
แปดสิบเจ็ด หยวน
แปดสิบเจ็ดภาษาจีนคืออะไรครับปาสือเท่าไหร่ปาสือชีใช่ไหมครับปาสือชีแปดสิบเจ็ดหยวนปาสือชีอ่าทีนี้เขาก็เลยถามต่อว่าเอ้大约是多少泰铢大约是多少泰铢ประมาณกี่บาทครับ กี่บาทครับ
สี่ร้อยสามสิบห้าค่ะ
อ่าเราก็เอาเท่าไหร่ครับ เอาแปดสิบเจ็ดไปคูณห้าใช่ไหมครับ แปดสิบเจ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่ครับเจ็ดห้าเจ็ดห้าสามสิบห้า
สามห้า
แปดห้าสี่สิบอ่ะใช่ไหมครับสี่สิบก็เป็น
สี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสี่ร้อยสามสิบยังไงครับไอ้สี่ร้อยสามสิบห้าเป็นซื่อฝ่ายไอ้ตรงนี้เขียนไม่ได้ขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นซื่อฝ่ายสามสิบห้าคืออะไรครับ三十
三十
ไท
三十五。
อ่าโอเค เข้าใจไหมครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้ เข้าใจแล้วเนาะเข้าใจแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวดังนั้น วันนี้ก็น่าจะเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราชื่อจะส่งตรงนี้ไปให้ในไลน์แล้วกันนะครับ โอเคครับถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยไหมลูกเช็คชื่อใช่ไหมเดี๋ยวหยุดบันทึกก่อน